เตือนภัยหลอกดูดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจนหมดนะครับโดยแอบอ้างเป็นร้านค้าที่ร่วมโครงการนำบัตรประชาชนซึ่งก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยไปสแกนและดูดเงินในบัตรจนหมดเลยนะครับทำให้ไม่มีวงเงินซื้อของและวงเงินซื้อการ์ดในเดือนนั้นๆนะครับมีประชาชนหลายจังหวัดนั้นได้รับความเดือดร้อนและไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะครับโดยมิจฉาชีพเนี่ยก็จะแฝงมาในรูปแบบของการไป เร่ขายของเป็นรถเร่ในพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับและบอกว่าขายของราคาถูกมีของแถมให้นะครับแต่ว่าต้องนำบัตรประชาชนไปสแกนแล้วก็จะแถมไข่มาให้บ้างแถมน้ำมันพืชมาให้บ้างนะครับเมื่อพี่น้องประชาชนหลงเชื่อก็ไปให้บัตรประชาชนนะครับและก็โดนหลอกเอารหัสหกหลักสำหรับการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็คือบัตรประชาชนนะครับปรากฏว่าโดนลูดจนหมดวงเงินเลยซึ่งวงเงินซื้อของเนี่ยก็ได้เดือนละสามร้อยบาทลูดหายจนหมดวงเงินซื้อการ์ดได้แปดสิบบาทต่อรอบสามเดือนก็รูดจนหมดวงเงินนะครับแล้วก็บอกว่าแถมไข่มาให้แถมน้ำมันพืชมาให้นิดหน่อยแต่มูลค่าที่ได้มาเนี่ยมันเพียงหลักสิบแต่เงินที่หายไปเนี่ยก็คือสามร้อยกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐระมัดระวังกันไว้นะครับโดยเฉพาะ แฝงมาในรูปแบบของรถเร่ตระเวนขายสินค้าในชุมชนต่างๆนะครับท่านอย่านำบัตรประชาชนให้ใครไปรูดไปสแกนเด็ดขาดนะครับเพราะว่าท่านไม่รู้จักและก็จะโดนหลอกลูดเงินดูดเงินในบัตรจนหมดนะครับรวมถึงอาจจะถูกปลอมแปลงเอกสารอีกอันนั้นก็เดือดร้อนไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นบัตรประชาชนสำคัญนะครับจะให้ใครจะให้ไปสแกนอะไร ตรวจสอบดูให้ดีว่าเป็นร้านค้าในชุมชนที่เชื่อถือได้หรือว่าเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้ถ้าอยู่ๆเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักไม่น่าเชื่อถือท่านอย่าให้บัตรประชาชนไปสแกนหรือว่าไปถ่ายภาพเด็ดขาด มิฉะนั้นท่านอาจจะเดือดร้อนได้นะครับ พี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถไปติดต่อโดยตรงได้ที่ธนาคารกรุงไทยในแต่ละพื้นที่นะครับหรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์ของทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับ ศูนย์สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาทำการนะครับ เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศครับ